กู้วันนี้ผมไม่ไหว
อันยองอาเซโยสวัสดีครับ มื้อนี้วันหยุดครับมากินซอยจุครับ หยุดบ่หยุดก็กินได้ดอกครับซอยจุ เบิ่งเนื้อแล้วครับ ผ้าขี้ริ้วเนื้อตับครับ
แดง
ดี
อันนี้เนื้อ
เอาคำนี้ๆคำนี้ๆ
ตับ
คุยคุย
พันผ้าขี้ริ้วครับ
เออ
โอ้มาทาน เอาบาทนี่
เฮ้ย
ลองเบิ้งบาทนี่เอาล้ำบาทนี่
แล้ว อืมเบิ่งกล้องเดี๋ยวเบิ่งกล้องแล้วเนาะ
โอ้
หวานเจี๊ยบ
แซ่บไหมแซ่บ
อีกอ่ะเหมาะขนาด
นี่ เออ
เย็ดเย็ดเย็ด
คนไทยเนี่ยครับหันเว้าเหนือบาทนี่จักแบบใด
เบิ่งคลิปดู
เอฟ ซีช่องนี้
เออ
เอฟ ซี ช่องเลย
เบิ่งคลิปดูเนี่ยเนาะ
ถ้า หันนะพี่หันนะพี่ถ้าถ้าเจ้าของช่องนั่นน่ะไอ้พานมาพ่อกับ เอฟ ซี ครับ
มาทาน
ว่าปลาไผ่ เอฟ ซี หรือมากอีหลีว่าปลาไผ่
เออ เอาเอาเอาอีก
โอ
เอาอีก้คนหนึ่งเอา โอ้ผมกินน้ำบ่เปลี่ยนดอกแบบนี้คันลวกมาจังหน่อยใครอยู่ผม ได้แต่ถ่ายคลิป
เออ
แซ่บบ่แซ่บ
very good
เด้ อ
Very good นี่
ไว้พอแล้ว
อ่ะ พอแล้วมั้งคลิปมันยาวเกินแล้ว <laughs> ขอบคุณครับที่รับชม คำจะทำอีกแล้ว